สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนานมากแล้วนะครับเนี่ยที่ผมไม่ได้เล่นด่านนี้ครับ ต้องมีสักคนแหละว่าที่เป็น อ่าแต่แน่นอนครับหนึ่งในนั้นมันไม่ใช่ผมแน่นอนซ้ายมือครับท่านผู้ชม เฮ้ยเพื่อนผมก็นำแล้วเฮ้ยเฮ้ยช่วยยิงดิเออ เขามีแค่คนเดียวเพื่อนสวยมากครับแต่เสียดายอะผมไม่มีกระสุน bullet ท่านผู้ชมคือถ้ามีเนี่ยอย่างน้อยๆผมคิดว่าผมน่าจะสังหารคนนี้ได้ไวขึ้นนะครับ ผมต้องล่าซอมบี้หนึ่งคนครับ เอ้าเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ยยิงคนเดียวแต่ผมได้สองคิวเหรอครับเนี่ย ผมละเกียดโหมดผีก็ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมคือแม่งชอบบั๊กครับไม่รู้เป็นส้นตีนอะไร รอบนี้ผมไม่ได้เป็นเว้ย อ่าปาได้สวยเลยเพื่อนและติดกันเองด้วยนะครับ เป็นเกมที่ไม่ควรมีเพื่อนร่วมทีมจริงๆครับถ้าทีมเขาเล่นกันอย่างนี้ เฮ้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อน มันต้องเล่นยังไงวะเนี่ย โอเค very good แล้วผมเป็นด้วยครับ อ้าวทำอะไรตรงนี้คนเดียวครับเพื่อน ชะตาเองขาดแล้วครับสหาย ฮึฮึฮึ โอ้ เราอ้าวเฮ้ยโอ้โหเราเล่นโหมดผีแล้วแม่งยังมีคนนอนยิงอีกเหรอครับเนี่ย เฮ้ย ผมละปวดหัวกับคนนอนจริงๆเลยครับ เพื่อนมาอยู่จุดเดียวกันหน่อยครับ หรือว่าเราควรที่จะไปช่วยเพื่อนร่วมทีมวะท่านผู้ชม เออเฮ้ยผมมาช่วยแล้วเพื่อนรวมกันเราอยู่แยกหมดเราตายครับ เฮ้ย ไม่ต้องคงต้องขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม กระโดดทีไรแม่งไม่ติดสักทีหนึ่ง มีโอกาสอีกรอบเดียวเท่านั้นครับ เออ อู้อ้าวเราช่วยเพื่อนไม่ทันว่ะเฮ้ย มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายครับ ผมกลัวแค่ผีดึงอย่างเดียวอะครับท่านผู้ชม เป็นยังไงล่ะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับโดนดึงซะแล้ว โว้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  โอ๊ยโอ๊ยขอโทษขอโทษ เป็นยังไงล่ะเพื่อนคิดที่จะมาโชว์ผิวไหวกับผมอย่างนั้นเหรอครับ ผมคือเจ้าหญิงอมตะนะเว้ย แต่พูดก็พูดเถอะนะครับผมอยากได้คิวซอมบี้มากกว่าที่เราจะต้องไปฆ่ามนุษย์อะท่านผู้ชม ให้ตายเถอะผมเป็นได้ยังไงวะเนี่ย เขาเรียกว่าหนีมาก่อนครับ ยังไงซะโอกาสชนะของเราเนี่ยน่าจะเป็นศูนย์ท่านผู้ชม เหลือจะเชื่อเลยครับผมแม่งฟันใครไม่ตายซักกับคนเดียว อย่างนี้รับไม่ได้ อ้าวเวนรอดตายเฉยเลยวะเฮ้ยอ้าวอย่างนี้ก็งงดิครับเพื่อน แล้วผมติดแสงใครอีกแล้วครับเนี่ย โอ้โหเอ็งจะปาแสงใส่ทำไมวะเฮ้ย ใส่เดียวเลยครับใส่เดียวไปเลยเพื่อน เออมันต้องอย่างนี้สิครับ ผมไม่ได้คิวก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าผีมันมีน้อยเราที่เป็นมนุษย์ก็มีโอกาสชนะครับ เฮ้ยเพื่อนเอาตบหน้าให้สักทีหนึ่งแม่งปาแสงลงอย่างนี้ เราจะปล่อยให้ เอ่อ พวกซอมบี้ชนะไม่ได้นะครับ โอ้โห เฮ้ย แต่โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกสนุกดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> แม่งเอ้ย มีเยอะอย่างนี้ก็มันดีเหมือนกันแฮะ เดี๋ยวนะเฮ้ย ทำไมผมเป็นบ่อยจังเลยอ่ะ เมื่อกี้ผมก็เหลือคนสุดท้ายนะเว้ยเกม อย่างนี้ไม่ยุติธรรมเลยครับ กด คิว ไว้ กด คิว เอาไว้ เราจะไม่เข้าไปในตอนนี้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมสามารถที่จะรอลูกสมุนเราได้ครับ เอาเวรลูกสมุนตายวะเฮ้ย เอ้ย ผมไม่ชอบเป็นตัวค้างคาวตัวบินเลยครับ ผมจำได้ว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนตัวละครได้นี่ โอ้ เอ็งตัดได้สวยเลยครับเพื่อน ช่วยช่วยกันยิงครับ ช่วยกันยิง เฮ้ย ผมใส่ให้เต็มแม็กแล้วเพื่อน สวยครับ เราจะเล่นกันทั้งทีนึงก็ต้องเล่นกันอย่างนี้แหละครับ อย่าปล่อยให้ศัตรูลอยนวล โอ้ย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 เขาเปิดอมตะมาแล้วครับ อมตะอย่างนั้นเหรอ อ้าวเวนตายจนได้วะเฮ้ย เย้ แล้วพี่ไม่ได้เป็นไงน้องๆ เราช่วยเพื่อนยิงไปก่อนครับท่านผู้ชม รีโหลดกระสุนปืนเสร็จแล้วก็มาใส่เดี่ยวครับ เอ้ย เยี่ยมยอดกระเทียมดองเพื่อน อย่าปล่อยให้เขาหนีเด็ดขาดครับ อ้าว เฮ้ย ทีมผมเล่นโหดว่ะท่านผู้ชม โอ้โห รู้งี้ไม่น่าชมเลยครับ พอชมปุ๊บติดแสงตายซะละ อ้าว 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 แม่งเอ้ย มันบั๊กอีกแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ย สุดยอดเลยเพื่อน แล้วผมควรที่จะไปเล่นตรงไหนดีครับเนี่ย เออเฮ้อ มันเพิ่งเกิดเพื่อน มันเพิ่งเกิด เอ้ย อย่างนี้ก็เข้าทางผมสิครับเพื่อน เป็นยังไงล่ะ กระโดดขึ้นที่สูงก่อนครับ ช่วยๆกันเพื่อน ช่วยๆกันครับ เยี่ยมไปเลยเพื่อน เราจะชนะไปด้วยกันครับ อ้าวเวน ตรงนี้ไม่มีใครฮะท่านผู้ชม อ้าว ยังโดนอีกเหรอวะเนี่ย เมื่อกี้เองยิงผมไว้เยอะเลยครับเพื่อน หืม ผิวไง แล้วพี่มันผิวไงไอ้น้อง อา เหลืออยู่แค่คนเดียวแล้วครับ ไปใส่เดี่ยวกับเขาได้เลย พี่มาแล้วจ้าเศร้าเฮ้อ สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ